ก็ตามสื่อที่ตามประชาสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้วันนี้รู้ว่าทางตรงซอย3ท่านได้มาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับหมูราคาถูกของพาณิชย์ก็เลย
อืม
ติดตามข่าวก็เลยได้มาตรงนี้ค่ะ รับได้ค่ะ เพราะว่า ก็ราคาไม่สูงมากจนเกินไป เพราะว่าราคาเนี้ย
อืม
เป็น150 บาทยังบางที่ยังถูกกว่าตามท้องตลาดเลยด้วยซ้ำไปค่ะ
อืม
ก็อยากให้ช่วยทางด้าน ของชีพนิดนึง เพราะว่าอย่าง มีการสินค้าราคาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าอย่าง ทางพาณิชย์เนี่ยถ้าช่วยเรื่องสินค้าราคามาตรฐาน หรือว่าช่วยได้ลดอะไรได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อยากให้ทำให้ตรงนั้นให้กับประชาชน อยากให้มีโครงการอย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยๆแน่นอน เพราะว่ามีการช่วยเหลือประชาชน ทางด้านสินค้าราคาถูก
ครับ
เราอยากให้มีบ่อยๆอะค่ะ
ก็รู้สึกว่าน่าจะให้ลดลงงั้นน่ะดีใจมากค่ะ ถ้าลดได้นะ
อืม
จะช่วยทางครอบครัวป้าก็ไม่ได้รวยอะไรครอบครัวป้าก็
อืม ครับ
หาเช้ากินค่ำเงี้ย
ครับ
ลดการซื้อลง ซื้อบางทีไม่ถึงโลเงี้ย น้อยลงครึ่งโลอะไรเงี้ยค่ะ
นะ
ก็นี่ก็ ขอบคุณมากนะที่มาช่วยอยากช่วยให้ป้าลดภาระหน่อย
ก็รบกวนพี่น้องว่าใครที่อยากจะซื้อหมูราคา ถูกนะครับกิโลละ150 บาท ก็ให้มาได้สำหรับนครปฐมเราเนี่ยท่านพาณิชย์จังหวัดได้จัดไว้3จุดนะครับจุดแรกก็คือ ซอย3ที่นี่นะครับ จุดที่2ก็คือหน้าราชภัฏ และจุดที่3ก็คือตลาดโอเดียนนะครับตั้งแต่ 10 โมงเช้าของทุกวันไปเรื่อยๆจนถึงวันที่31วันนี้ผมก็ได้มาร่วมกับท่านนายอำเภอ เมืองนครปฐมท่านยุทธนาโพธิวิหกแล้วก็ท่านนายกเสรินแก้วพิจิตรตลอดจนท่านพาณิชย์จังหวัดนะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการที่ ต้องการที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก็ รบกวนประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้ก็ได้มาตรวจตาดูความเรียบร้อยว่าขาดตกบกพร่องอะไรจะได้นำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไป แจ้งท่าน รัฐมนตรีพาณิชย์นะครับนี้เนี่ยผมเข้าใจว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามดูแลพี่น้องประชาชนแล้วก็พยายามที่จะช่วยเหลือให้มากที่สุดบรรเทาความเดือดร้อนสำหรับพี่น้องจังหวัดนครปฐมเนี่ยคงไม่ต้องวิตกไปนะครับถึงแม้จะมีข่าวเรื่องพบอหิวาหมูในโรงฆ่าสัตว์นครปฐมแต่เมื่อวานเนี่ยผมได้พูดคุยกับท่าน ปศุสัตว์จังหวัดเราให้ความเชื่อมั่นนะครับเพราะว่าเราเป็นเมืองหมูอยู่แล้วก็คิดว่า เรารับประทานได้ครับ